สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางร่อกี่ย๊ะอาแว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านกูบังบาเดาะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ดิฉันขออนุญาตกล่าวถึงบริบททั่วไปของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนบ้านกูบังบาเดาะเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลสะกำ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งหมด 280 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้และคลิปการสอน เนื่องจากผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบ้านกูบังบาเดาะ นับถือศาสนาอิสลามทั้งหมด จึงใช้ภาษามลายูในการสื่อสารเป็นภาษาหลัก และใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง ทำให้การอ่านการเขียนภาษาไทยไม่ค่อยถูกต้อง ไม่ชัดออกเสียงไม่ชัดเจน อีกทั้งยังพบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกร ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน บางครอบครัวมีปัญหาพ่อแม่หย่าร้าง และมีครอบครัวใหม่ นักเรียนส่วนใหญ่จึงอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองบางครอบครัวไปทำงานต่างจังหวัด บางครอบครัวไปทำงานประเทศมาเลเซีย บางครอบครัวหาเช้ากินค่ำ ทำให้นักเรียนขาดความใส่ใจด้านการเรียน ดิฉันซึ่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย จึงได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการพัฒนาทักษะการอ่านเขียนเรื่องมาตราแม่กกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้เกม สื่อ PowerPoint และใบงาน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ข้าพเจ้าได้ศึกษาความรู้เรื่องมาตราแม่กก และสร้างแผนการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน หรือ 5E เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียน ได้มีการจัดกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC โดยการปรึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และกำหนดให้มีการสังเกต การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา การจัดกิจกรรม การวัด ประเมินผลผู้เรียน พร้อมทั้งเสนอ และปัญหาข้อคิดเห็น เสนอแนะก็ปัญหาข้อคิดเห็น และสะท้อนผลการจัดกิจกรรม เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้กับผู้เรียน มีการสร้างสื่อการเรียนการสอนเครื่องมือผลของ ผู้เรียน เช่น การออกแบบสื่อการสอนจากโปรแกรม PowerPoint การใช้เพลงประกอบการสอน การใช้เกมจับผิดภาพ มีกิจกรรมกลุ่ม เกม ร้านค้ามาตราแม่กก บัตรคำและใบงานแม่กก ใบงานมาตราแม่กก การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องมาตราแม่กกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน 5E โดยขั้นที่ 1 สร้างความสนใจ โดยการใช้เกมจับผิดภาพ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มทำงาน โดยครูแจกกระดานเขียนคำ แล้วให้ดูภาพในจอโทรทัศน์และสังเกตความแตกต่าง ระหว่างภาพสองภาพว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง กลุ่มไหนเสร็จก่อนให้ชูกระดานขึ้นและออกมาอ่านหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนช่วยกันสำรวจหาคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กก จากการฟังและดูเนื้อเพลงชวนน้องล่องใต้ เมื่อได้คำตอบแล้วยกมือตอบทีละคน โดยครูช่วยขีดเส้นใต้คำที่มีมาตราตัวสะกดมาตราแม่กก ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบาย ครูและนักเรียนร่วมกันอธิบาย เกี่ยวกับมาตราแม่กก พร้อมทั้งยกตัวอย่างและฝึกอ่านคำมาตราแม่กก โดยใช้สื่อ PowerPoint เรื่องมาตราแม่กก ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม เกมร้านค้ามาตราแม่กก โดยนักเรียนแต่ละกลุ่มรับชิ้นงาน เกมร้านค้ามาตราแม่กก และบัตรคำกลุ่มละ1ชุด คละมาตราตัวสะกด นักเรียนติดบัตรคำที่มีมาตราแม่กก ลงในชิ้นงานกลุ่ม โดยมีครูคอยสังเกตวิเคราะห์และชี้แนะการทำงาน เมื่อนักเรียนติดบัตรคำเสร็จแล้วก็ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูและนักเรียนช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องและสรุปร่วมกัน ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล นักเรียนทำใบงานมาตราแม่กก ถ้าหากไม่เสร็จครูให้ทำต่อเป็นการบ้าน หรือให้ต่อในคาบหน้า จากนั้นร่วมกันตรวจสอบใบงานโดยสลับกันตรวจกับเพื่อน ถ้าข้อไหนผิดก็มาวิเคราะห์ร่วมกันและแก้ไขให้ถูกต้อง และร่วมกันสรุปความรู้เกี่ยวกับมาตราแม่กก โดยสรุปความเข้าใจร่วมกัน และชื่นชมนักเรียนทุกครั้งที่ตั้งใจเรียน จากการที่ดิฉันได้ริเริ่มพัฒนาทักษะการอ่านเขียน คำมาตราแม่กกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน 5E รายวิชาภาษาไทยกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ส่งผลให้ผลลัพธ์ของผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 15 คน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กกได้ถูกต้อง สามารถอ่านและเขียนคำในมาตราแม่กกได้ถูกต้อง มีความรับผิดชอบและทำงานร่วมกับผู้อื่น ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมดจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 15 คน ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระดับดีขึ้นไปจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมประเมิน การขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะของดิฉันมาณโอกาสนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ